เป็น
เออ
เออ
อ๋อไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วอะค่ะใช่เพราะว่าเราก็ทำเต็มที่ในฐานะนักแสดงแค่คนดูชอบเราก็มีความสุขมากแล้ว
อืมอืม อืมอืมเหมือนเป็นช่วงพอดีไหมเพราะว่าตอนนี้เรา rerun อีกรอบหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่มันก็เหมือนได้กลับมารีรันด้วยแล้วก็ให้แฟนๆได้หายคิดถึงเนาะเพราะช่วงนี้ก็ไม่ได้มีละครออกค่ะกับหลายๆท่าน
เออ ค่ะ เออแต่การเข้าชิงครั้งนี้ดูเหมือนแบบมันมีกระแสเยอะเหมือนกันอะไร
ดราม่าเบาๆ เรา
ใช
เงี้ย
ได้เห็นตรงนี้บ้างไหมคะ
่ ได้เห็นแหละก็มีแท็กมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็
ค่ะ
เออ
เออรับทราบ
เออแท็กมาหมายถึงใครใครเขาแท็กข่าวให้มินอย่างเงี้ยเหรอ่
ใช ก็จะมีแท็กแบบ Instagram แล้วเราก็เปิดเช็คอะไรปกติอะไรเงี้ยเราก็เห็นเราก็
อืม
ก็อ่านแล้วก็รับทราบ
อืม
แอบหวั่นๆว่า
ค่ะ
เออกังวลหรืออะไรไหม
เอ๊ะดราม่ามันจะมาเกี่ยวโยงกับเราไหมอะไรอย่าง
กระทบเราอะไร
อ๋อ
นี้
เงี้ย
ไม่เกี่ยวหรอกค่ะเพราะว่าจริงๆอย่างแฟนๆเราก็จะไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไรกับข่าวนี้ค่ะ
อืม อืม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 อย่าง
เราก็รับทราบ
ค่ะ
เออ
สมมุติว่าถ้าเราได้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีกระแสคอมเมนต์นู่นนี่นั่นมาเราตั้งรับไว้อยู่แล้วไหมคะ
มินว่าทุกคนมีสิทธิ์แสดงข้อคิดเห็นส่วนตัวแล้วก็เป็นสิทธิ์ของทุกคนที่จะพูดหรือแสดงสิ่งที่ตัวเอง เข้าใจและอยากจะนำเสนอออกมาเนาะส่วน
อืม
ความสามารถในการแยกแยะวิเคราะห์ข้อมูลส่วนบุคคลนั้นๆก็เป็นสิทธิ์ของบุคคลนั้นๆเช่นเดียวกันฉะนั้นมันก็
อืม
อย่างมินไม่ได้รู้สึกอะไร
อืม
ใช่แต่สำหรับใคร ที่แบบเขารู้สึกเขาก็มีสิทธิ์ที่จะพูดค่ะมินก็สนับสนุนการใช้สิทธิ์นะ
อืม อย่างตอนที่เราเห็นว่าตัวเองมีชื่อเข้าชิงแต่เราก็แอบสงสัยหนึ่งค่ะว่าเอ๊ะทำไมไม่มีชื่อคนนั้นคนนี้ซึ่งน่าจะมีนะอะไรเรามีตั้งข้อสงสัยด้วยไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะใช่เพราะว่ามินไม่ค่อยได้ <laughs> ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยได้ดูเสพอะไรพวกนี้เท่าไหร่ค่ะ
จริงๆอย่างการเสนอชื่อเข้าชิงเองการตัดสินเองมันก็มีเหตุและผลของมันเนาะว่าจะเลือกใครยังไงอะไรต่างๆ
ใช่ ก็คิดว่าคณะกรรมการก็คงมีเหตุผลของตัวเองแล้วก็มีเกณฑ์ที่ท่านได้วัดเอาไว้แล้วอะนะคะ
อืมลุ้นไหมคะเพราะว่าปีนี้หลายคนที่เข้าชิงกับเราก็ผลงานดีๆทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ก็แต่ละคนก็เก่งๆทั้งนั้นแล้วก็เป็นคนที่มินชื่นชมอยู่แล้วในแวดวงวงการบันเทิงเนาะก็แต่ละปีก็จะมีดาวดวงเด่นออกมาแสดงฝีมือพราวแสงกันทั้งปีอะไรอย่างเงี้ยมินว่ามันก็เป็นอะไรที่คึกคักแล้วนั่นก็คือเหตุผลที่เรามีรางวัลพวกนี้เพื่อให้ทุกคนได้มีแรงใจในการทำงานแล้วก็ตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปค่ะนั่นคือมินว่านั่นคือหลักการที่เราได้มีรางวัลพวกนี้มากกว่าเนาะส่วนที่เหลือก็เราก็ยอมรับการตัดสินอยู่แล้วเนาะแล้วก็สนับสนุนเพื่อนร่วมวงการเดียวกัน
อืม
วางบนไหล่พี่ได้ไหมอ่ะ
อืม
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 โอเคต่อ
แต่หลายคนก็ดูประมาทเราไม่ได้เหมือนกันเนาะเพราะว่าของเราก็เป็นเนาะสองบทบาทอยู่ในตัวละครเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
เป็นยัง
ค่ะก็ ก็ดีใจก็
สองบทบาทในตัวละครเดียวกันหลายคนก็เชียร์
แฟนๆก็เชียร์หลายๆคนก็เชียร์ค่ะเราก็ดีใจจริงๆแค่คำชมเล็กๆน้อยๆสำหรับคนใกล้ตัวหรือว่า คนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นแบบมันก็เป็นกำลังใจมากมายแล้วแล้วก็ชื่นใจ
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยไหมคะที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงของนาฏราชหรือว่าก่อนหน้านี้มินก็เคยแล้วเลย
เคยแล้วค่ะ
อืม
ใช่
อืม
เมื่อกี้เห็นพี่มินบอกว่าไม่มีงานละครช่วงนี้
มีค่ะ
มีใช่ละ
มีช่วงนี้มีภาพยนตร์แล้วก็มีงานละครแต่ว่าละครเนี่ยรอเปิดกล้องอยู่ส่วนภาพยนตร์เนี่ยเริ่มแล้วค่ะ
อืมอืมอืมปิดตั้งใจหลังจากโควิดจะกลับมารับแบบแน่นๆเลยไหมคะหรือว่ายังไง
ก็รับมาตลอดนะอย่างอาทิตย์ที่แล้วเราก็เจอกันใช่ไหมอาทิตย์ที่แล้วหรือเปล่าใช่ไหมใช่ค่ะอาทิตย์ที่แล้วแล้วก็อาทิตย์นี้แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าๆก็มีอีก
อืม ใช่ อืม อืม
ใช่แต่ส่วนงานถ่ายทำก็เบื้องหลังก็ถ่ายเกือบทุกวันค่ะ
อืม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 อ่ะโอเคไหมคะโอเค
โอเคขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ
ยอด